ครับสวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ติดตามอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการ มองดูนะครับจังหวะ breakout ของกราฟนิดหนึ่งนะครับว่าในการเทรดเนี่ยเราจะดู breakout ยังไงนะครับว่าเขาจะไปต่อได้ไหมนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยนะครับมีอะไรที่ เราควรจะต้องดูบ้างเวลากราฟ breakout นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆต้องมาดูก่อนนะครับว่า กราฟเป็นยังไงในตัวอย่างเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเช่นทองคำ นะครับทองคำเนี่ยล่าสุดนะครับล่าสุดนะเบื้องต้นให้ทุกคนเนี่ยมองดูเทรนของกราฟก่อน นะครับเทรนของกราฟ นะครับกราฟทองคำนะในกรอบ30นาทีแล้วก็นะครับกรอบ15นาทีนะกรอบ15นาทีนะครับ เรามามองดูกราฟนะเทรนหลักเขาเป็น up trend นะครับทีนี้ ตัวกราฟนะครับมีลักษณะของการ SW นะครับหรือว่าเป็นการ sideway มา สักระยะหนึ่งนะครับโดยยังไม่ลงไปทดสอบบริเวณ FVG ด้านล่างนะครับนะเนี่ย Fair Volume Gap ด้านล่างนะก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมีเรียกว่าเป็นการ break out เกิดขึ้นนะครับในการ break out เราสังเกต2อย่างด้วยกัน อย่างแรก ตัวกราฟมีการยก low ขึ้นไหม นะครับตรงนี้1นะครับ นะเวลาดูกราฟนะครับ break out เนี่ยมีแรงไหมจริงหรือเปล่าเบรกจริงหรือว่าเบรกหลอกมองดูข้อแรกก่อน ข้อแรกหลุดกรอบ SW ขึ้นไปแบบนี้ หลุดกรอบ sideway อย่าลืมว่าเทรนหลักเป็นเทรนอะไรนะครับ ขาขึ้นก็ follow buy นะครับนะข้อที่2ข้อแรกเนี่ยกราฟเบรกหลุดนะครับกรอบที่ SW หรือว่ากรอบ sideway นะครับแบบนี้ ข้อแรกข้อที่2ครับ กราฟมีการยก low ขึ้นนะ low 1อยู่ตรงนี้นะครับนะใน ก่อนที่จะถึงกรอบ SW เนี่ย low ต่ำสุดตรงนี้ low ที่2ครับยกขึ้น แล้วก็ low ที่3ก่อนที่จะ break out นะครับอันนี้ข้อที่2นะสังเกต low ของเขาว่ายกขึ้นไหม นะครับข้อที่3นะฮะเพิ่ม indicator volume เข้าไปนะครับนะใครไม่มีให้กดเพิ่มนะครับ Indie volume นะครับบน MT4 หรือว่า MT5 มีนะครับกดเพิ่ม indicator เข้าไป นะครับหรือว่าพิมพ์คำว่า volume ก็ได้นะครับนะ VOLUME แบบนี้ นะครับกดเข้าไปเพื่อนๆจะเห็นว่า volume ด้านล่างนะครับเป็นยังไงนะครับนะ ตัว volume เนี่ยเพื่อนๆสังเกตอยู่2อย่าง 1 แท่งแดง สั้นกว่าแท่งเขียวไหมในจังหวะที่ break out ขึ้นไป 2 ปริมาณแท่งเขียวมีมากกว่าแท่งแดงหรือเปล่า ตรงนี้ นะครับจังหวะที่เบรกต้องเปลี่ยนแผนนะครับนะครับในตัวอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร sell บริเวณแนวต้านนะกะแบบว่า Sell สั้น buy สั้นในกรอบระหว่างที่เขา SW เนี่ย ถ้ากราฟเบรกขึ้นมีการยก low นะครับนะยก low สูงขึ้น นะครับแท่งเขียวยาวกว่าแท่งแดงนะครับแล้วก็ในโซนนี้เนี่ยมีแท่งเขียวมากกว่าแท่งแดงแสดงว่าเป็น volume buy นะครับนะเป็น volume buy นะครับก็ ควรออกจากไม้ sell สั้นแล้วหาจังหวะย่อ test buy ตามขึ้นไป ข้อสุดท้าย นะครับข้อสุดท้ายเพื่อนๆนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับนะมี volume เยอะนะครับมากกว่าแท่ง volume แดงนะครับแล้วก็ volume เขียวเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็ยังยาวกว่าแท่งแดงล่าสุดอยู่นะครับแท่งแดงล่าสุดคือแท่งนี้หลังปิดแท่งเขียว นะครับนะแท่ง volume เยอะแล้วก็ volume เขียวยาวกว่า volume แดงนะครับสังเกตดูกรอบนี้นะครับโซนนี้นะ เห็นไหมครับแท่งเขียวเนี่ยยาวกว่าแท่งแดงนะครับแล้วก็เยอะกว่าแท่งแดงด้วยแท่งแดงมี1แท่ง2แท่ง3แท่งนอกนั้นเขียวหมดเลย นะครับนะเพราะฉะนั้น volume buy มากกว่า volume sell แน่ๆนะครับมีการ breakout ได้แล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยเวลาเราจะเข้าเทรดนะครับ นะเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าจะเข้าเทรดให้รอย่อ test นะบริเวณ1ก็คือ breakout นะครับนะโซนนี้ ข้อแรกนะครับโซน breakout นะข้อที่2นะครับบริเวณ นะครับที่เรียกว่าเป็นโซน FVG นะ ถ้า breakout แล้วไม่ย่อ test นะครับปิดแท่งในลักษณะของตัว doji ให้เข้า เทรดบริเวณ FVG หรือว่าปลายไส้ของแท่ง doji นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็มักจะย่อ test อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็หาจังหวะย่อ test แล้วก็ค่อย buy ได้ส่วน SL ก็อาจจะต่ำกว่านะครับ low ก่อนหน้า นะอาจจะ low 1หรือว่า low 2ก็ได้เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับแล้วก็ใช้ Fibo ในการจับจังหวะ TP ด้านบนนะครับนะเช่น อาจจะกาง Fibo expansion นะครับนะแบบนี้ แล้วหา TP ก็อาจจะอยู่ในแนว 4066 นะครับนะหรือว่า 4062 หรือถ้ายืน 4066 ได้นะครับ 60.8 ซึ่งก็น้อยที่จะยืน นะครับแต่ว่าถ้าเทรนหลัก แข็งแล้วก็มีข่าวหนุนเนี่ยก็อาจจะยืนได้ซึ่งแนวถัดไปก็ 4077 นะครับนะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับเพราะนั้นแผนในคืนนี้นะครับอธิบาย ความรู้เรื่องของ การดู breakout นะครับบวก volume แล้วก็ นะครับ breakout บวก volume แล้วก็การหาแนว TP SL SL ต่ำกว่า low แรกก็ได้หรือว่า low ก่อนหน้าอีก low หนึ่งก็ได้นะครับเผื่อไว้นะครับนะ TP ก็ใช้ตัว นะครับ Fibo expansion จับนะครับหรือว่าอาจจะ ตั้งตาม RR ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยตั้ง SL ที่ 500 จุดนะครับ ก็อาจจะ TP ที่ 1,000 จุดขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญก็คือการ Money Management นะครับ หรือว่าการบริหารพอร์ตให้อยู่ในกรอบความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้ไม่ overtrade สำคัญที่สุดนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้นะครับ สอนเทรดจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์หรือว่าแชร์คลิปนี้นะครับ ให้ผมโค้ชเจคุณเจนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนเทรดต่อไปนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ